กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยได้พยากรณ์อากาศแล้วก็เตือนนะครับว่าวันนี้จะมีฝนตกหนักใน สี่สิบหก จังหวัดด้วยกัน ส่วนที่คุณพลอยบอกไว้ที่จังหวัดตราดยังคงต้องติดตามสถานการณ์นะครับเกิดน้ำป่าแล้วก็น้ำท่วมเนี่ยบางพื้นที่นะครับหมู่บ้านถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับเหมือนว่าชุมชนเนี่ยอยู่ติดเกาะยังไงอย่างนั้นเลยครับ
ค่ะ
บ้านเรือนในพื้นที่หมู่แปดตำบลสตอกว่าเก้าสิบหลังครับจุดนี้แหละครับที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกครับชาวบ้านต้องติดอยู่กลางน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรด้วยกันกระแสน้ำก็ไหลเชี่ยวรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรไปมาได้เจ้าหน้าที่กู้ภัยฝ่ายปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องพายเรือนำอาหารเข้าไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเบื้องต้นครับน้ำยังท่วมอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ขยายวงกว้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเข้าสู่พื้นที่ตำบลห้วยแร้งตำบลเทพนิมิตรแล้วก็ตำบลวังตะเคียนแล้วด้วยหลายหมู่บ้านถูกน้ำท่วมปิดล้อมเส้นทางเข้าออกต้องอยู่ในสภาพเหมือนติดเกาะไม่สามารถไปไหนมาไหนได้เลยรอแต่เพียงความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เท่านั้นครับ สำหรับพื้นที่จังหวัดตราดนะครับตอนนี้ก็ยังมีคนยังคงมีฝนตกต่อเนื่องส่งผลทำให้มวลน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดไหลหลากลงมาตามคลองแก้วเข้าท่วมหลายพื้นที่ในอำเภอเขาสมิงซ้ำเป็นรอบที่สองแล้วจุดที่หนักที่สุดนะครับก็คือที่บ้านทุ่งกระบอกอยู่ที่ตำบลสตอนั่นเองครับ มาดูสถานการณ์น้ำในเขื่อนเจ้าพระยากันหน่อยนะครับต้องไปกันที่จังหวัดชัยนาทครับกุญแจสำคัญในการบริหารจัดการน้ำลุ่มภาคกลางปริมาณน้ำเหนือที่ไหลเข้าสู่เขื่อนก็เริ่มมีแนวโน้มทรงตัววัดได้แปดร้อยแปดสิบเก้าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้ระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นมาสิบห้าเซนติเมตรในรอบสิบสองชั่วโมงที่ผ่านมาอีกนี้เองครับทางเขื่อนยังคงการระบายน้ำนะครับไว้ที่อัตรา
ค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อประวิงเวลาให้มวลน้ำเหนือระลอกแรกที่ปล่อยลงไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไหลลงสู่ทะเลลดผลกระทบกับพื้นที่ลุ่มต่ำท้ายเขื่อนโดยเฉพาะที่จังหวัดอ่างทองและพระนครศรีอยุธยาครับ จากการระบายน้ำในอัตราดังกล่าวนั้นทำให้พื้นที่ลุ่มต่ำริมตลิ่งในคลองผงเพงจังหวัดอ่างทองและคลองบางบานอำเภอเสนาและอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำน้อยจะมีระดับน้ำลดลงแต่ยังคงต้องประเมินสถานการณ์เพื่อปรับแผนการบริหารจัดการน้ำตามปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นทางตอนบนของประเทศในระยะต่อไปด้วยครับ
ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศลักษณะอากาศวันนี้นะคะร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบนเข้าอยู่เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้น มีฝนตกหนักบางแห่งร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ ครอบคลุม สี่สิบหก จังหวัดเลยนะคะ วันนี้มาไล่เลียงกันตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำพูน ลำปาง ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนร้อยละเจ็ดสิบเช่นเดียวกันนะคะ มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีรวม สิบ จังหวัดค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลด้วยค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกวันนี้ครับก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรครับ ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรครับ ในช่วงระหว่างวันที่สามสิบกรกฎาคมถึงสามสิงหาคมนี้ร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านประเทศเมียนมาและประเทศลาวตอนบนครับทำให้ไทยเรานั้นมีฝนลดลงครับแต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักได้นะครับในบางพื้นที่ก็ขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ยระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมเอาไว้ด้วยอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากตามมาได้ในระยะนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ